กล่าวสวัสดีทุกคนอยู่นี้คุณอยู่กับช่องสายป่านะครับ วันนี้พา พี่ๆน้องๆทุกคนหรือว่าป้าๆน้าๆนะครับ พามาชมการประกอบเครื่องสีกาแฟนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวสีโคลอมเบียนะครับ รู้กันอยู่นะตัวนี้เป็นหัวสีโคลอมเบีย อันนี้เป็นแบบตะแกรงเขย่านะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องสีดีๆสักเครื่องอยู่ก็ติดต่อมาหาร้านขุนกรสแตนเลสได้นะครับ ประกอบด้วยช่างอะไรนะครับช่างการนะครับช่างการ เรียน วิทยาลัยเทคนิคกาญจนานะครับ
เทคนิคอินจนา ไอ้เชี่ยเบอร์
มันต้องพูดนะครับถ้าเป็นลุงนี้ดีเลย
กูบอกกูเบอร์ เบอร์ยัดไหมเหรอพี่แจ๊
ไม่มีนะต้นไม้ อาการเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อาการดีทุกอย่างครับกำลังประกอบว่าเดี๋ยวประกอบเสร็จมารับชมกัน
ใกล้แล้วยัง โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตามดู ช่างการนะครับ ช่างการเทคนิค
สนใจติดต่อ add ไลน์มาได้ครับ สนใจก็ติดต่อ add ไลน์
ร้านเรามีแต่เครื่องสีกาแฟนะครับไม่มีเรือหันยาวนะครับถ้าเรือหันยาวต้องไปอีกร้านหนึ่งนะครับ
ก็ไปเบิกมาแล้ว
ส่วนนี้ก็อยู่กับพี่เอ็นผงครับ พี่เอ็นผง อันนี้ประกอบโครงสร้าง ลูกพี่ครับ ไม่ใช่อันนี้ครับ
ครับ
ต้องประกอบตัว